ลิเวอร์พูลเล่นใหญ่ เล็งคว้าตัววิตินญ่า มิดฟิลด์เบอร์ท็อปโลกค่าตัวทะลุ 114 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวเตรียมเดินเกมครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขาย เมื่อพิจารณาคว้าตัววิตินญ่า มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวมหาศาล 114 ล้านปอนด์เพื่อแก้ปัญหาเกมรุกที่ฝืดในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ออกสตาร์ทได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ร่วงไปอยู่อันดับ 8 ของพรีเมียร์ลีกทำให้สโมสรต้องการหาผู้เล่นที่มีความสร้างสรรค์และคุมจังหวะเกมได้ดีมาเสริมแดนกลางอย่างเร่งด่วน วิตินญ่าในวัย 25 ปีครับคว้าอันดับ 3 บัลลงดอร์ 2025 เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบัน จุดเด่นคือความนิ่งในการครองบอล การ control จังหวะ และการพาบอลทะลุพื้นที่แคบ ซึ่งถูกมองว่าเข้ากับสไตล์ของอาร์เนอร์อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกก่อนย้ายไปเปแอสเชและพาทีมคว้าแชมป์มากมายครับลีกเอิง 3 สมัยและแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย แต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ไม่ง่ายครับเพราะเปแอสเชนั้นตั้งค่าตัวไว้สูง และไม่ต้องการปล่อยคีย์แมนออกจากทีม ขณะเดียวกันอาร์เซนอลและจูเวนตุสก็จับตาดีลนี้เช่นกัน เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเดินเครื่องอย่างจริงจังก็ต่อเมื่อมีมิดฟิลด์รายใดย้ายออกจากทีมก่อนลิเวอร์พูลครับอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของซีซั่น และวิตินญ่าอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยยกระดับแดนกลาง หากสโมสรตัดสินใจทุ่ม 114 ล้านปอนด์จริง นี่อาจเป็นดีลใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกในตลาดหน้าหนาวปีนี้